โอ,อ้ใช้ไม่เป็นแล้วอะ่ะแบบไม่ได้ไลฟ์นานอู๋สวัสดี4,000คนด้วยนะครับผมมันทำอะไรนะครับพรุ่งนี้เพลงผมออกนะฮะ Tomorrow I Have New Song นะครับ Tomorrow I'm gonna release my New Song นะฮะ From the Line to Rabbit นะครับผมก็ Don't Forget and Keep your eye on One Music นะฮะ Tomorrow 7 p.m. Okay Okay Tomorrow 7 p.m. พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ Tomorrow Everybody 明天 อะไรอะ่ะพรุ่งนี้เจอกันที่เมโล p อป yes I have a place tour so มาเจอกันนะครับผมทุกคนคุณดูเยอะจัดอะ่ะ <I like S 1> understand นะ yeah จับกระต่ายไงครับ คือจริงๆ,ๆ,ๆผมอาจจะลอกกระต่ายเข้ามาก็ได้นะฮะนี่ล่อกกระต่ายเข้าแบบนี้นี่งี้อย่างนี้่งนี้อย่งนี้ <ulous S 2> <ๆ S 3> พวกนี้ยิงกระต่ายพร้อมกันนะครับผมทูมาโร่โลแอปดูซองนะครับสินเจ้ากักบาเฮ้ยพวกนี้นะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ท่าเต้นนะครับเมียตาเต็งของไม่ใช่ท่าเต็มนะผมหมายถึงว่าผมก็แบบลองลองดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย อถ้าว่าตายผมใช้สะโพกจกับไนี่ยละฮะได้ไงเอออันนี้ผมผมทรงผมอยู่บ้านาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยทรงผมอยู่บ้านเออสงสัยต้องเข้าใจไหมตาผมแดงมากเลยนะ ถามจริงจริน้องอยู่บ้านเชื่อเปล่าเชื่อก็เชื่อมันเจอกแล้วเต้ไอผมผมไม่ดูคลิปอันนี้มาเว้ยลูกเจี๊ยบอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ่มไปดูมาถึงว่าที่ตัวเองอยู่บนอยู่บนเวทีอ่ะเอ้ออโอ้รองเพลงว่าโคเนี่ยผมมีเพลงอยากร้องในคอนเสิร์ตด้วยทุกคนพี่เจฟเอาไปรออีกแล้ว คือเทสเดียวกันสุดๆตามไม่ทันแล้วเศร้าเขานำผมหนึ่งเก้าเสมอเอาจริง,รงถ้าจผมเห็นแล้วนะเออ please song like can y e a Before, could look in the eye you're just like an angel your skin made me cry we were dear you flow like a feather Special. You're so faggy special but I'm a creature. รันไปดูนะครับเพลงพวกนี้ไวแล็บิดนะ Tomorrow Run for Tomorrow นะฮะ I have a new song นะครับผม Thank you v e r y m u c h นะฮะรันอาจจะไม่พอสูงขนาดนี้ต้องบินแท้<ๆ>ก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีกถามว่าที่คอโดนฉีดสิวฮนะ Acne Injured คือเฮ้ยแปลกดะเวอันนี้ขอขอเล่าอะไรให้ฟังคือผมว่าการฉีดสิวมันเป็นเรื่องไม่ปกติของประเทศอื่นแต่สำหรับประเทศไทยเป็นเรื่องปกติ I want to say that uh, acne in church, acne in church, is very normal in Thailand. จริงปะหรือทุกคนรู้สึกว่ากายฉีดสิวมันไม่ปกติวะปกติปะคนไทยใครฉีดสิวบ้างอันนี้อยากรู้คนไทยใครปกติบ้างเฮ้ยผมเต้นเป็นๆน,น,นะคิ l ลิงเก i ร์กระหลูกหักใช่ไหม ผมจะบอกว่าผมไปต่างประเทศปัญหาฉีดสิวยากมากเว้ยทุกคนใช่ไหมฟอร i n ไทยแลนด์อ่ะอิ i อิ r อมั n นอนมันมันใช้คำแบบนั้นปะเออ and we have a good doctor you know because one they will not make your your skin แบบเป็นหลุมอ่ะเ อีทูมอร์โร you have to use your face อ่ะ you can go to see doctor and เฮ hey, ้ย doctor one hundred one hundred เฮ้ยเอ่ออินเจกทุกทุกคือภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยิ่งเป็นสึกวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเอ่อใช่สกินเป็นหลุมอะสกินเป็นหลุมเขาเรียกว่าอะไร hole อะ่ะ hole on your skin นะฮะ if if you use too much นะครับ too much เอ่อมันเป็น มันน่าจะเป็นสมคารซอสเตีรอย์ป่ะที่ทำให้ลดการอักเสบนี่แอนตี Anti ้อินฟลามมาเทลอะไรนะเยสเตรอยดแต่ว่าถ้าเราถีาดในหลับที่ดีมันก็จะโอเคแต่มันมีช่วงหนึ่งแบบผมกบสิวแล้วแบบยิ่งคนอย่างผมน,นะไม่ได้พักพักหน้าเลยนะคือผมยาจะบอกว่าผมแตกหน้าว4สชั่วโมงนะครับโอ้ไม่กอ ้องหลางหน้ามากนะเรามาทำเพลงออปโลดเป็นเพลงอื่นกันมั้งดีว่หมายถึงว่าแบบ a เ a n g e เพลงของอัปโลดกันแว่นไปไหนพึงถ่ายซีรีส์วันนี้ไม่ดูเลยเหรอหูอันนี้เขาพ่งลงไปคอนเทนต์ถ่ายซีรีส์โอ้ให้โอกาสทันโสดน่อยเออแหม เอ,อ้ยขอบคุณสาวรถไฟนะครับเออให้โอกาสทายมันแหวนมือว่างให้มันมีเรื่องมีราวบ้างยวไม่ให้มันว่างเลยไนงะจับกระต่ายย่างไงบ้างยังไม่จับเลยจับพรุ่งนี้จับกระต่ายได้กนพรุ่งนี้โอเคบ้างเฮียจับกระต่ายได้กันพรุ่ง okay, น,นี้จับกระต่ายได้กันพรุ่งนี้ครับแซงทำเป็น อกไม่ไมีไม่ไมีใครไหม,ไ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 มอยากจะพาคัวใจเราเล่นเป็นอีกจังหวะเ่ย ไม่รู้ทำไมเธอนั้นไม่เหมือเน,เนเดิมทุกเรื่องราวเดูุกอยางมันฟ้องแล้วรักที่เคยพูดไม่รู้จะจริงอยู่ไหมกับรักจริงมันจริงมันจางเสียาทุกเรื่องที่เธอได้ปิดเอาไวไ้มีรักแค่แค่พูดจะฟื้นไม่เพื่อ,อไร มมันไ่ยากยแต่ตอยอมมมไไปแ่นงนัให้ใจไม่ทันอ่ะทำไงดีวะ Yes I Right Like ่ายใจร้เลยแค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป

Okay. ไม่โอ้ oh. ผมอาจจะต้องลองได้คนเดียวนะทุกคนเพราะว่าไม่มีคนมาฟีเจอริงนะครับอาจจะแเออ ที่ร้องกับน้องมาร์คเอาไหมเอาไหมมันติดที่ร้องกับน้องมาร์คขอยอยรอบวะมันติดที่ร้องกับน้องมาร์คมา No I don't want to j o y Sorry ฉันคิดถึงเธอมากอยากให้เธอรู้คิดถึงมากมากอย่าระบาย อย่างที่อยู่ข้างในฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอวันไหวในแตะเก็นหายใจและตอบถามไปทิงนี้ <c oughs> ฉันโอเคเลยวูวบรัก พบ,พบรัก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 หรือ <c oughs> ได้สิครับ ฉันชอบเพื่อบอกไม่ใช่ฉันชอบเพื่อบอกรักคนทุกคนที่ตาสับสายตาไม่ใช่ไม่แม้เธออยู่ไม่ไกลเธอจะหัวใจก็คนหนึ่ง ชอบเบอบอกรักคุณทุกครั้งที่ใบซับสายตาคุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมาไม่รู้คุณได้ยินบงไหมคำว่ารักล่อยู่ไม่ไกลที่ออกมาจะคหัวใจคนคนหนึ่ง oh. เอ้ยเธอคือกาแฟนในยามเช้าเนี่ยเป็นเพลงที่โรแมนติกมากเลยนะฮะ i ีส l i ก e a เลม o น a d e เคยฟังเพลง Lemonade น,นะครับเจอรมีพาซิออนนะฮะ <c oughs> <c oughs> แต่ก็จะลองีังเลยเพื่อทุกคนเพลงสุดท้ายละทิ้งคืนละจตกใจที่หมดว่า จกใจที่หมดหวังกับความรักที่เคยมีจากคนที่มีดีไม่มีค่าละสนใจ แต่เธอเข้ามาทำให้รู้ว่าความรักแท้นุ่มมีอยู่จริงหนดีนสักเท่าไรแค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลถึงไหนขอคิดได้เธอเสียงหัวเราะรนั้นที่บอกว่าพาะฉันไม่เหมือนใครฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้วน่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยอ่ะ <c oughs> เอาไหม <c oughs> แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแมาจา้มาจะใกล้สินแม้จะใกล้แค่ไหนขอแค่ได้เจอโอเคใครเป็นรอบแค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแมาจา้จะใกล้แค่ไหนขอแค่ได้เจอเสียงหัวเราะนั้นที่เธอบอก ฉันไม่เหมือนใครฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้เธอคือถุงทำนงที่อ่อนวานเธอคือสายลมพัดที่อ่อนล้าเธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนั้นวันนี้ฉันต้องมีเธอ,อเพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้อุ่นฉันในคืนที่นหนาวเดือคือคนเดียวที่ออาใจที่เห็นเม่อฉันลืม ไม่เคยพอที่การยังมีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกันชีวิตอูโรแมนติกมาก Path Love พี่เบิร์นสวัสดีครับพี่เบิร์นนี่พี่เบิร์นเขาง,งอนผุ่มนะผมไม่ไปเจอเขาหลายรอบเนี่ย พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับฝากติดตามหนังพี่เบิร์นด้วยนะครับ <c oughs> พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วนะเพลงสุดท้ายแล้วนะผมขอพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับทัวร์กันยาวๆนะครับโกนะฝากออมันต้องยังสี่สิวะ โอเค you ready? let's go. บ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงเราได้นะครับชื่อเพลงนี้นะ had to leave In me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you, we see forever. Oh, so clearly, I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young, and we both know. It's we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna leave without you. Nothing. Gonna change my love for you. You ought to know I know how much I love you. One thing I can be sure of, never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought know I know how much I love you. No one might change my whole life thought. but nothing gonna change my love for you. <You. S 2> จบจบนอนทุกคนไปนอนไปซะกูน t นเอวี่บ d y e ดี้เอ h ี่ติงแฮปทูสล e p นะครับเอวี่ติงเลยนะครับขอบคุณเอวี่ติงมากครับที่ทำให้เราได้เจอกันวันนี้ <c oughs> I trust you นนชเธอ จะดีไรที่ต้องเจอขอเพียงเธอบอกและเพียงยืนยันจะไม่ทิ้งกันพรุ่งนี้เพลงใหม่นะครับผมฝากมันคนรับ Thank you so much นะทุกคนตาผมไม่ไหวแล้วไม่รู้แดงอะไรเวลาเข้ามาในห้องนี้เป็นอยูงงทุกที <c oughs> อำไมเ <c oughs> ชีรยตากับอาจจะว่าเรา ตอนนั้มันเปิดแตงแรงเกินไง The v o u for me I love you too Don t o come back in New York sure I love in I love in my wife I miss big city สิงจา้า <c oughs> ผมชอบเพลงนี้มากเลย 心向大海。嗯。要有微光不同心，散开在黎明。趁 <noise> 现在还要期待，会不会我们能爱？h、oh, hello, n Love you. everybody good night หวานอัน good night ครับทุกคนสวัสดีนะครับ